ถ่ายยังวะถ่ายแล้ว
ติดติดก่อนดิมันยังไม่ติดเลย
นี่ไม่ติ๊กเกียอะไรอ่ะ
ติดแล้วไอ้เหี้ย
นี่ไงมันถ่ายแล้วเวลาเริ่มแล้ว
อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอชนะเหมือนเดิมครับ ผมได้มาเรียนที่วิสุทธ์กับของเพื่อนนะครับ ของเพื่อนของผมก็มีนะครับ3ตัว
คุยแล้วครับ
ครับ
นี่หน้าใหม่หน้าใหม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อตูนครับ
เตือนนะครับ
เชี่ยตูน
มีนะเข้ายังเข้าแล้วเข้าแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ครับ
เห็นด้วยมึง
ก็ผมมาเรียนกี่โมงวะ6 โมงตอนนี้
ทุ่ม
ทุ่มหนึ่งครับ
ยังไม่เรียน
ผมมั่นใจผมยังเรียนไม่ถึง10 นาที เพราะไอ
ไอ้เชี่ยนี่ครับ
เสื้อดำเนี่ยครับไอเสื้อลายหมาเนี่ยครับ
ผมไม่ผิดครับมันเฟลวันนี้มันเฟล
คุณไปเจออะไรมาบ้างครับ คุณเล่ามาให้หมด
เอาเต็มๆเลยนะ
ครับผมครับผม
อ่ะเอาตั้งแต่แรกเลย คราวเนี้ยออกบ้านตั้งแต่5 โมง <coughs> พอออก5 โมงไปรอรถเมล์อยู่แป๊บหนึ่ง รถเมล์ก็มา พอมาปุ๊บแม่งก็ขับตามปกติปึ๊บรถติดมาก รถติดมากๆวันนี้
ขนาดมีคนหลับ
เอาเนื้อได้ไหม
เอ้ยปล่อยเขาไปเขากำลังอยู่
มันเป็นแบบเอาหลักให้เรา
เฮ้ยต่อไอ้เดี๋ยวเขาอายไอ้สัตว์อย่าไปถ่ายเขา เร็วเขาติดกล้องอยู่ไอ้สัตว์ เหมือนชัตเตอร์
เออพูดต่อดิเดี๋ยวเขาตื่นนี่
มึงมาดูมุมนี้เว้ย
พอรถมันติดเว้ยพอรถติดคนขับแม่งเปิดประตู แล้วมันเดินไปไหนไม่รู้มันเดินปุ๊บไปนานมากแล้วรถข้างๆก็ไปกัน แล้วรถเมล์ก็จอดอยู่คันเดียวแล้วมันกลับมาพร้อมถุงขนมเซเว่นมันไปเซเว่นมา
คนขับลงไปซื้อของเซเว่น
พอไปเซเว่นมันแกะออกมา มันไม่ได้ซื้ออะไรมันซื้อขนมมานั่งแดกในรถ น่าเหี้ยๆมันซื้อขนมนั่งแดกในรถ อ่ะ แล้วพอไปอีกรอบรถติดอีกแม่งเปิดประตูอีกเปิดประตูปั๊บแม่งซ่อมรถแม่งซ่อมประตูรถเปิดประตูยิงกันก็แก๊ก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 มันบูบูบูไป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  แล้วรถข้างๆก็ไปเอา8,000ฟิวเอา8,000ฟิว แล้วคราวนี้
กูขำคนข้างหลัง มึงมาดูในกล้อง
แล้วอย่างนี้ไปเรื่อยๆพอไปเรื่อยตอนลงมันจะถึงป้ายแล้ว
ต่อ
ผมกดปุ๊บแต่รถติดไฟแดงมันเปิดประตูปุ๊บผมจะลงมันจะได้เร็วๆไง อ่ะจากนั้น ไฟเขียวรถมันก็คราวนี้รถไม่ไปรถแม่งจอดไฟเขียว แม่งจอดให้กูลง แต่รถมันไม่ไปพอกูลงปุ๊บรถไปปั๊บ <laughs> วิ่งแซงกูหายไปเลย จากนั้นกูรู้สึกเฟลครับตอนแรกจะไปทำฟันต่อทุ่มนึงนัดหมอไปทุ่ม ไม่ได้ไปเนี่ยชวนของเพื่อนมานั่งโอชาแนล เห็นความสำคัญ
และแล้วเขาก็เป็นความเฟลของเพื่อนผมที่ทำให้ผมไม่ได้เรียน
นี่
เขาอ้างสัตว์อะ
เฮ้ยเขาชื่ออะไรวะเดี๋ยวต้องไปสอบถาม
มึงสัมผัส
ชื่ออะไรครับ แน่ไม่ตอบ
สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
คุณครับ
วันนี้นะครับโอชาแนลจะมาสัมภาษณ์นะครับ
เดี๋ยวกูไปปลุกให้ไหม
คุณชื่ออะไร
ไอ้เหี้ยอาอย่า ไม่ดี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 ถอยถอยถอย เรา
คุณชื่ออะไรครับ
เฮ้ยเราอยู่ในขอบเขตที่พอดีเอาลงมา
แน่ไม่ตอบ ไปสัมภาษณ์คนอื่นกัน ไปเรียนกันเถอะ
ไหนวะ อ่ะครับก็เรียบร้อยแล้ว ประหนึ่งผมโชว์เสื้อก่อน
ไม่ใช่พ่อแม่งมานี่
ถือดิถือโชว์เสื้อโชว์เสื้อ
ไม่กูเลือกเองไอ้เชี่ยพีเลือกเองแหมหน้ามึงไงนะ
นะมึงเหมือนตัวนี้เหมือนตัวนี้
ใส่เสื้อลาย
อย่าเอียงอย่า
กอริลลา
หมี
เอียง
กอริลลา
กลับอย่าเอียง
อ่ะกลับ
กลับพ่ออย่างเงี้ย อ่ะลาลาลาแล้วลาไปเรียนได้เวลาเรียน
ลาครับได้เวลาเรียนครับ
มันได้ตั้งนานแล้วเวลาเรียน
กูจะไม่ได้กลับบ้านแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะพาของ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพื่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งไป เวลายังไม่จบ
เหี้ย
เราต้องต่อเวลาอีกครึ่งหนึ่ง
ต่อพ่อไม่เอา
ไอ้สัตว์ทุ่มกว่าแล้วกูยังไม่เรียน
อุ้ย ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ไปเดินมาชมวิวชมวิว
เฮ้ยเขาตื่นแล้ว
ไอ้เหี้ยตื่นแล้ว
เขาตื่นแล้วเขาตื่นแล้วเขาตื่นแล้ว สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย